คติชีวิตจากชาดกของสมเด็จพระวันรัต จุล พรหมคุตโต วัดบวรนิเวศวิหาร เรื่องโคตัวที่ 18 การให้คือการได้ อย่าทำตัวเป็นผู้รับฝ่ายเดียว ณ ท่ามกลางท้องทุ่งอันแห้งแล้ง มีพ่อค้าคนหนึ่งพร้อมด้วยสินค้าอันหนักอึ้งบรรทุกมาเต็มเกวียน ขณะที่เดินทางฝ่าลมแดดที่ร้อนระอุ พร้อมกับโคคู่ใจ ก็ได้มาถึงที่แห่งหนึ่งซึ่งอุดมไปด้วยหญ้าและต้นไม้ เมื่อมาถึงพ่อค้าคนนั้นก็ประหลาดใจ ที่พบพี่น้องสามคนกำลังคร่ำครวญร้องไห้ หลังจากได้ไต่ถามเรื่องราวจากสามพี่น้องที่กำลังทุกข์โศก ก็ทราบว่าบิดาของพวกเขาเพิ่งจะเสียชีวิตไป ส่วนสาเหตุที่คร่ำครวญร้องไห้ ก็เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถจะปฏิบัติตามคำสั่งเสียของบิดาก่อนตาย ซึ่งสั่งไว้อย่างเข้มงวดว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีให้แบ่งแก่บุตรคนหัวปีครึ่งหนึ่ง ให้บุตรคนที่สองเศษ 1 ส่วน 3 และให้บุตรคนสุดท้องเศษ 1 ส่วน 9 พี่น้องทั้งสามได้จัดสรรแบ่งปันในส่วนที่เป็นทรัพย์สินต่างๆของบิดาอย่างเรียบร้อยลงตัว แต่ไม่สามารถจัดสรรกับฝูงโค 17 ตัวได้ พวกเขาพยายามจะแบ่งตามคำสั่งของบิดา แต่แบ่งอย่างไรก็ไม่ลงตัว จึงพากันอับจนปัญญา พ่อค้าครุ่นคิดถึงปัญหาของพวกเขาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเสนอทางออกให้ ฉันจะยกโคของฉันให้หนึ่งตัว พวกเธอก็จะมีโค 18 ตัว พวกเธอก็จะแบ่งปันกันอย่างลงตัว ไม่ได้หรอกครับ ท่านทำอย่างนั้นไม่ได้ ท่านกำลังใช้โคลากเกวียนบรรทุกสินค้าไปขายในเมือง พ่อค้าพูดขึ้นว่า ลูกๆ จงเอาโคไปเถิด เอาไปเลย แต่ก็ได้รับการปฏิเสธ หลังจากพยายามเกลี้ยกล่อมคะยั้นคะยอ ในที่สุดพี่น้องสามคนก็โอนอ่อนผ่อนตามความปรารถนาของพ่อค้า และยอมรับความกรุณาจากเขา ด้วยการรับโคตัวนั้นเป็นของขวัญด้วยโคจำนวน 18 ตัว พี่น้องทั้งสามคนจึงสามารถแบ่งโคอย่างลงตัวตามคำสั่งของบิดา ลูกชายคนโตได้ครึ่งหนึ่งของฝูงวัว พวกเขาจึงเอา2 หาร 18 ได้รับส่วนแบ่งไป 9 ตัว ลูกชายคนกลางได้เศษ1/3ของฝูง เอา3 หาร 18 ได้รับส่วนแบ่งไป 6 ตัว ลูกชายคนเล็กได้เศษ1/9ของฝูง เอา9 หาร 18 ได้รับส่วนแบ่งไป 2 ตัว แต่น่าประหลาดใจมากเมื่อนำจำนวนโคที่แบ่งกันมาบวกกันคือ 9 บวก 6 บวก 2 เท่ากับ 17 ซึ่งเท่ากับจำนวนโคของสามพี่น้องที่มีอยู่เดิมนั่นเอง เมื่อแบ่งกันแล้วจึงยังคงเหลือโคอยู่อีกหนึ่งตัว ซึ่งเป็นโคของพ่อค้านั่นเอง พ่อค้าจึงขอรับเอาโคของเขาคืน เมื่อมรดกได้รับการจัดสรรแบ่งปันกันอย่างลงตัวเหมาะสมถูกต้องเป็นที่พอใจของทั้งสองฝ่าย ทั้งพ่อค้าและสามพี่น้องจึงแยกทางกันไปอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้มีคติสอนว่า การช่วยเหลือคนอื่นให้ได้รับในสิ่งที่ต้องการ มิได้หมายความว่าเราเองจะต้องเป็นผู้สูญเสีย เพราะว่าการให้หมายถึงการได้ การได้หมายถึงการให้ ถ้าคนเราคิดอย่างนี้แสดงถึงวิถีชีวิตที่งดงามยิ่งนัก ไม่มีการแข่งขันริษยาแย่งชิง อาฆาตพยาบาทกันจากการอยากได้อยากมีอยากเป็น แทนที่อยากจะได้ เรามาให้กันดีกว่าไหม เพราะว่าให้หมายถึงการได้ และการได้หมายถึงการให้ หากเราคิดว่าจะให้ เราคงมีความสุขเกิดขึ้นทันทีที่ให้ แต่เพียงคิดที่จะได้ ความทุกข์ก็เริ่มต้น และไม่แน่ใจว่าเราได้มันมาหรือยัง ตราบเท่าที่มันยังไม่พอใจ หากว่าการได้คือการให้ เราคงได้ไม่มีสิ้นสุดกับการให้ และการให้ของเราคงจะได้ความสุขแก่เราคืนมาอย่างประมาณค่ามิได้ รอยยิ้ม ความอิ่มสุข ความอิ่มใจ คงจะตามมาให้เราไม่มีวันสิ้นสุด หากวันนี้เราคิดว่า จะให้อะไรแก่ชีวิตเรา จะให้อะไรแก่คนรอบข้าง จะให้อะไรแก่เพื่อนร่วมงาน และเราจะให้อะไรกระทั่งคนที่เราเกลียดชัง ถ้าคิดเช่นนั้น เราคงจะได้อะไรจากชีวิตบ้าง คงจะได้อะไรจากคนรอบข้างบ้าง คง ได้อะไรจากเพื่อนร่วมงานบ้าง ไม่มากก็น้อย กระทั่งได้ความรักคืนจากคนที่เราเคยเกลียดชัง มาตั้งคำถามกันเถอะว่า เราจะได้อะไรต่อความรู้ ต่อการเรียน ต่อการงานที่เราทำ ต่อชีวิตที่เราอยากได้ การให้สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ความสุขของผู้รับคือความยินดีที่ได้รับสิ่งที่มอบให้ ในขณะที่ผู้ให้นั้น สุขใจที่ได้ ช่วยเหลือและแบ่งเบาความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การให้ที่ปราศจากเงื่อนไข เป็นการให้ที่ทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับมีความสุข ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้ด้วยความเต็มใจ และเปี่ยม ไปด้วยเมตตาจิต ไม่รู้สึกเสียดาย หรืออาลัยอาวรณ์ในสิ่งที่ให้นั้น เป็นเพียงผลพลอยได้จากการให้ เช่นเดียวกับนิทานเรื่องนี้ พ่อค้าได้สละโคของตนแก่สามพี่น้อง ผลตอบแทนคือได้รับโคของตนคืนมาด้วยเช่นกัน และยังได้อะไรอื่นๆอีกมากนอกจากได้โคคืน นิทานธรรมสาธก